ครับผม วันนี้พบกับช่อง Top of Page เหมือนเดิมครับผม มาสอนสูตรเปิด Iconic Moment นะครับผม แพ็ค Manchester United เมื่อกี้เข้าให้ดูนะครับว่าผมมีกี่ตัวแล้วนะครับ ที่ค้างเปิดค้างที่ตัวไหนนะครับ ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อนะครับผม วันนี้ผมไม่มีเวลาเล่นแมตช์ออนไลน์นะครับ เป็นการเปิดบอลทอง3ใบนะครับผม เปิดใบที่2ต่อไปครับ เปิดอีก1ใบนะครับ เราจะเริ่ม เปิดแพ็ค iconic moment ของ Manchester United นะครับผม ครับผม ครบนะครับ3ใบ ต่อไปจะเป็นการเปิด แพ็คนะครับ ทองเริ่มต้นของผมที่ 2,160 ทองนะครับ เปิดนะครับ ครั้งแรกทดลองก่อนนะครับ นี้ ว่าจะสูตรไหนจะออกนะครับ ลองดูก่อนครับผม ทีนี้ผมลองเปิดดู 113 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เมื่อกี้เปิดผ่านมา เปิดเบนเซม่า1ครั้ง คาวานี่1ครั้ง แล้วก็ยอก3ครั้งนะครับผม ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองดูกันครับ นี้กดทรายค้าง5วินะครับ ยังไม่ออกนะครับผม มาดูต่อไปครับ ผมจะลองเปิด คาริมเบนเซม่านะครับ2ครั้ง ดูข้อมูล2ครั้งนะครับผม ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไป ผมเปิดเบนเซม่า1ครั้งและกดสายค้าง5วินะครับ แต่นี่ผมจะลองดูเบนเซม่า2ครั้งแล้วไม่กดค้างนะครับผม จะไม่กดสายค้างนะครับ ลองดูครับว่าจะออกหรือไม่ เรียบร้อยครับ200ทองแตกครับ มากับดวงจริงครับวันนี้ครับผม และผมเปิดได้คากาวะ2ครั้งนะครับ แพ็ค นี้เปิดได้3ตัวแล้วนะครับ แต่ คลิปที่ไอคากาวะตัวที่2ผมไม่ได้อัดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูใน ID หลักนะครับผม ต้องขออภัยในการสื่อสารนะครับ บางทีอาจจะยังไม่ คล่องนะครับผม เพิ่งหัดทำใหม่นะครับ ครับผมเข้าไปดูกันเลยครับ ครับ เข้าไปที่ ID นะครับผม นี่นะครับ ตอนนั้นผมเปิดไป บอลทอง3ใบนะครับผม แล้วก็ เปิดไป200ทองนะครับ ไม่มีการตัดต่อแรงสิ้นนะครับ ขอบคุณครับผม